โห
ใช้หมดแล้วไวมาก
แล้วแล้วติดปะ
แหกกันดิ ซวยเลย
เรียบร้อยโคตรซวยเลย
จริง
ผมว่าคิดอยู่เนี่ยมันต้องจำเป็นต้องใช้อ่ะตู้เซฟอ่ะ
อืมมันมันก็จำ แรกแรกแรกไม่ค่อยจำเป็นหรอกต้องหลังๆแบบว่าของพร้อมอ่ะ
หมายถึงว่า จะเล่นแก๊งอย่างเงี้ย
อ้อยัง
แก๊งมันน่าจะใช้เหรียญนะมั้งกับสายไฟปูนอะไรมั้ง
ไม่ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
ของเยอะอะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรอเล่นไลฟ์ดอกก่อน
โอเคครับ
เหรอกายเอ เออเบม ไอสัตว์เอ้ยพวกมันไม่มาเหรอ เดินหาดิมานี่ตามมา
โดนด่าอยู่เลย
แรง
ไอ้ที่นั่นยังอยู่เลย
เล่นไหมนะถ้าเล่นเดี๋ยวไปรอในวงเลยนะเดี๋ยวได้เวลา
ครับ ไป วงอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอชานมชานม
เดินตามพี่มานะ
ไอหมาแก่เขาบอกให้รวม airdrop เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูมาทำครัวเนี่ย โคตรเยอะเลยกูเลอะหมดแน่เลือดอ่ะ
แต่สูตรขาวมันก็มีแต่สูตรขาวอะ
เก็บด้วยได้ไหมครับ ผมผมเก็บเก็บด้วยได้ไหม
คือถ้าเป็นคน
วิ่งมาเปม เอ้ยเสียงใคร
กูเล่นกับใครบ้างเนี่ยชานม
ไอ้เป๊แผก สลักอ่ะ
ทำไมมาอยู่นี่วะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวทำไมเราเป็นตัวนั้นอ่ะอ๋อ
เสื้อสีขาวปะที่มึงเห็นอ่ะ
อืม
เออน่าจะบั๊ก กูต้องไปเปลี่ยนเสื้อละ กูก็เห็นกูก็เห็นไอ้ไอ้เปรมเสื้อสีขาว
ฮ่าฮ่า
มองไกลๆอ่ะ
นี่ไงตู้สายไฟ
อ้าวไอ้เหี้ยอาหารกูเหลือสิบ
เดี๋ยวผมจกเฮ้ยเหลือเหลือให้เอาให้เหลือสักสองแล้วค่อยกินก็ได้
กูจะกินอะไรอ่ะ
กินอาหาร
มันต้องไปกินที่มันนะเว้ย
เดี๋ยวผมให้ก็ได้ ตรงนี้จกได้เฉยเลย จกละกัน <laughs> จกได้เฉยเลย เอ้ยพี่ใจเย็น
อ้าวไอ้เหี้ยมันจะซ้อน
ต้องมาขายดิ
พี่ต้องให้ผมนั่งก่อนละ
อ้าวไม่จกอ่ะ ไม่ตัดอ่ะ
จกดูจกดูจกดู
เฮ้ย เอ้ย
อยู่ไหนกันอะที่จกอะ
เออ
ไอ้นี่ครับคุณตำรวจ ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับคุณตำรวจมันพาผมมาครับ
<laughs> สองคันเลย
ชิบหายแล้ว ตำรวจไม่ฟังอะไรเลย <laughs> ตำรวจไม่ฟัง กูเอาดีไปกินแล้วกัน <laughs> เอาให้ผ่านนะเว้ยเฮีย วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ Come on bro Come on come on come on bro <laughs> ไอ้ควย เฮ้ยไอ้เหี้ย ไปต่อ
ไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน
Come on bro
โอ้ยเฮียยังติดเลยเจ็ดแม่แม่นเกินไอ้สัส
เฮ้ย มึงมึงให้มันตีข้างเหรอมึงอยากให้มันตีข้าง Come on bro
ถ้าพี่ถ้าเกิดไม่รอดก็ตัวใครตัวมันนะ
อ้าวไอ้เหี้ย
<laughs>
พูดไม่เอาทรงเลย ไปอยู่แถวนี้ใช่ไหมเนี่ย
วิ่ง พาไปโดน
อยู่ตรงสุสาน
ควาย
Come on
ป่ะ ได้ยินเสียงหวอด้วยเสียงดังเลย
เออช่างแม่งเถอะมึงตามมานั้น Come on bro
ขายก่อน
โอ้ ตำรวจบัมครับ
อ่ะซ่อมเดี๋ยวอ่ะซ่อมซ่อมซ่อม
ไปช่างก่อน
ได้ตังค์แล้วเว้ย
ฝั่งซ้ายใช่ไหม
รถรถ
ครับผม
มีตังค์อยู่สามพันเก้า ในธนาคารอีก
เชี่ยระหว่างซ่อมมันพาพวกมันมาด้วยว่ะ
เฮ้ย
โอเค
โอเคไปเลยโอเคไปเลย
นี่ไงกูเห็นไฟป่ะหวอ
คุณตำรวจไปซ่อมรถก่อนไหมคุณตำรวจ
เฮ้ย
อืม
รถคุณตำรวจอะซ่อมก่อนไหม
เออกูมาแล้ว นี่กูมาแล้ว
ในปกติดิของมัน
พี่ดูคุยกับมันดิ
ฮะ
พี่ดูคุยกับมันดิไปว่าแบบวิ่งหนีไปกับมันนะเผื่อผมไม่รอด
ไอ้พร้อมนะไอ้เปรมไอ้สัตว์ขึ้นทางซ้ายไปเลยนะ
อ่า
เปรมไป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 ไปไป
เอาซ้ายนี่ปะ
ไปเหี้ยไปทางซ้ายไอ้สัตว์เลย
อันนี้ซ้ายอันนี้ซ้ายไง
ไม่รู้
ซ้ายทางมึงหันหน้าไปทางนู้น
ไอพี่พี่กลับมานี่พี่กลับมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกให้ครับ
ฮะ เลยกลับไป
เดี๋ยวกลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่ไปไหน
กลับไป
ไม่บอกให้ต่อตอรี่ไอ้เฮียเนี่ย
กูก็ตอรี่มึงไงไอ้สัตว์
ไม่ไม่เขาเขาเขาบอกว่าเขาขับให้ขับรถเล่นเฉย
เหรอ
ไม่ผมแค่ลองเชิงเฉยๆไง
มีจอนครับ
ไปแล้วนะ
เมื่อ มึงลงรถมึงลงรถ มึงลงรถ คุณตำรวจจับไอ้นี่ไปก่อนเลย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไปแล้ว
<laughs> แล้วทำอะไรเนี่ยซ่อมเหรอ
รอรอช่าง
แล้วคุณตำรวจไม่ต้องซ่อมหรอกมั้ง
เฮ้ยพี่
ใครทำประตูผมหลุด
พี่เอาไงวะเอาไหมสักยกไหม
<laughs> เปล่าเลย
ตำรวจซ่อมมันอ่ะอ้าว
ซ่อมให้ผมด้วย
งั้นก็ซ่อมไปเลยปะ นี่แหละครับ
พี่จ่ายตังค์ให้ผมเลยพี่ถีบรถผม
สี่
มาสี่ร้อยเลยเหรอ
เอา
ร้อยเลยเหรอ
ลงรถมาซ่อมดิ
สี่ร้อยครับสี่ร้อย
พี่ครับซ่อมรถให้ผมหน่อย
ลงมาลงมา อ๋อไม่ใช่ช่างเหรอ
เอ้ยเสียงไม้ เสียงไม้ไงวะ
อ๋อโอเคครับ กูก็รออยู่เฮีย เปิดไมค์คุยในเกมดีกว่าไหม
คุณตำรวจผมผมมอบเลยได้ไหม
อืม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ซ่อมให้ด้วยครับ
คันไหนอีกไหม
คัน
คันนี้
คันสีฟ้าครับคันสีฟ้าคันสีฟ้า
คันเนี้ยครับ คันฟ้า ไอ้คันนี้ปล่อยไปเลยครับ
ไม่เฮ้ยของผมก่อนโอ
คันสีฟ้า ของผ้มก่อนที่กูจะรีบไปทำตอรี่ต่อไอ้สัส
จีกูไม่เรียกตำรวจอยู่ใช่ไหม
เออ
เขาไม่
อ๋อ โอเค
เขาคุยเขาไม่คุยไงเขาไม่เชื่อ
เลขเลขหนึ่งกี่บาทครับ
เอาขับดิ สาม What the fuck <laughs> อุ้ย ไม่โดนหรอกคุณตำรวจ บังไว้บังไว้เอาซ้ายเออเอาซ้ายโชว์ไว้ เอาซ้ายโชว์ไว้เอาซ้ายโชว์ไว้ วู้ฮู้ กูบอกแล้วให้พ่อเป็นสัตว์ <laughs> เอาให้ได้เว้ย เฮ้ย แจกแจกแจกทั่วหน้า แจก แจกทั่วครับแจกทั่ว แจกทั่วครับแจกแจก แต่ไหนก็จะโดนจับอยู่แล้วแจก เอา เฮ้ยตำรวจตีกันเองว่ะ ไม่รู้ว่ามันขับรถตำรวจได้เปล่าผมกลัวผิดกฎ
มันบัมได้ถ้าเราทำตำรวจมันบัมได้
กลัวผิดกฎไงคุณตำรวจผมเลยรถจอด
อ่า
แต่รถข้างขวาสวย
ไม่มีของเลย
ครับ
มันหลบหนีอย่างเดียว
ครับมันพาผมไปอะ
อ๋อ
ผมมือใหม่
โอเคโอเค ชูชูจังเลยนิ้ว
<laughs> ผมทำอะไรไม่ได้เลยคุณตำรวจ ครับ ปรับเท่าไหร่ครับ
พันหนึ่งครับ
<laughs> เขียนบินใช่ไหมเขียนบินใช่ไหมคุณตำรวจ
นะ
<laughs> รู้จักสนุปด็อกไหมคุณตำรวจ
ทำไมอะ
ผมนี่แหละสนุปด็อก
ใช่เหรอ
โยโยโย
เขาไปทั้งหนึ่งบทเพลงละ
<laughs> คุณตำรวจจับผมเข้าคุกเคยให้ผมร้องอะ
โอเคโอเค
<laughs>
มีอะไรมั่งเนี่ย
สภากูอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยกดลงเฉย
เพื่ออะไรครับน้อง
โว้ยกูว่าในหน้าจอกู
ไปไหนเนี่ย
เราอยู่ข้างนอกไอ้เหี้ยห้ามเข้าสภา
จะไปเอาบัตรบัตรมาคืน ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ
ไม่ใช่มันกระโดดสูงจังอะ
ใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ
ว้าเย็นว่ะ
มีใครอยู่ไหมครับใครอยู่ไหมครับ
<laughs> พี่เราเย็นว่ะ พี่ไปยืนข้างบนนี้เดี๋ยวผมถ่าย
ใครอยู่ไหมครับ ใครอยู่ไหมครับ
ถ่ายรูปเลยไอ้เปรมใหญ่กว่าสภาก็พวกกูนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู action กัน ถ่ายยัง
บอกว่าอะไรดี
สภาเอาปลอกขามาคืนเพื่อนพี่ผมเอาปลอกขามาคืนแล้วไม่กูจะถ่ายอีกแล้ว เดี๋ยวผมลงเองเดี๋ยวลงเอง
ไม่ต้องพิมพ์แม่งหรอก ใส่ใส่แอร์แฮชแท็กเอา
พิมพ์พิมพ์บอกว่าพิมพ์ว่าโกสเตทมาแล้ว
โทรศัพท์มาแล้ว
เอ้ย
แก๊ง
บอก
แก๊งม่วงมาแล้ว
เออบอกแก๊งม่วงขอเอาว่ะ แก๊งม่วงขอเอาว่ะ
อย่าลงนี่เฮียกูโดนด่าแล้วไอ้สัตว์
อืมทำไม
ไม่รู้ไอ้เฮียกูทำเฮียอะไร
เย้ แก๊งม่วงมาแล้ว
มาแหละ
เออสิรถต้องสถานีไหนวะ
ลงมาไหนวะ
ไม่รู้อะ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดอันอันที่อันนั้นอ่ะ
มั่วๆอันที่สี่
เอออันที่มันเอาไว้ถือของอะห้าเจ็ด นี่ไงสภามาแล้ว
เฮ้ยไป ถือลมดิถือลมนี่ห้าเจ็ด
สภาครับ
ไม่เราเราไม่ต้องขึ้น
สอง
เอาปลอกขามาคืนครับ
แล้วมากันเยอะเลยนะว่าขึ้นแก๊งอันนี้ชื่ออะไรคะ
ไม่ไม่ชื่อดากอนครับเอาปลอกขามาคืน
โอเคค่ะเออคนอื่นรบกวนหลบไปนิดนึงค่ะ
ครับ
ไป
เฮ้ยหลบเว้ยพวกเรา
หลบไปนิดนึงคุณหลบไกลด้วยเลยอ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
อ่า
นักเลงเปล่า
<laughs> อ่าไม่ได้ขึ้นแก๊งใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้ขึ้นแก๊งครับผมรอเข้าแก๊งเขา
โอเคค่ะ อ่าเหมือนกันค่ะความหมายเหมือนกันเลย
เขาเขาเขา เขาจะมาขึ้นเออเขาจะมาเป็นแก๊งเออแสนอะไรนะพี่ กุสติภาคแสน
ผมผมโกสตรีทไงผมมาจากภาคแซนเด็ด
อืมโอเคค่ะคุณดาก็เอ่อถ้ามีคนจะเอาปลอกขามาให้อีกก็เจอหนูแถวแถวอู่ก็ได้ค่ะอยู่แถวอู่ไม่ต้องมาไกลขนาดนี้ก็ได้ค่ะ
เอาก็เห็นโพสต์ว่ามาสภาอะไรผมมาสภาเลย
อุ้ย
หนูบอกว่าให้คืนที่สภาอีฟค่ะ
อ๋อ ฟ้า
ผมเป็นคนผมเป็นคนถือลมให้พี่เขาไง
อืมเนี่ยค่ะ
ร้อนไหมลูกพี่ร้อนไหมร้อนพี่ ผมจะได้เข้าแก๊งไหมลูกพี่
เฮ้ยหล่อจริง
หล่อเลย
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ลูกพี่ชอบสภาหรือเปล่าอ่ะ ดูนิ่งเลย
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับอันนี้ก่อน
ได้ค่ะ
ไปเว้ยลูกน้องอย่างเรา เอ้ยถือล่มถือล่มถือล่ม
เอาเอา
ถือล่ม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 ไหมที่ว่า นี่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 
ได้ครับได้ครับ
ฝนตกฝนตกพี่ฝนตก
เย้ฝนตก
หกสี่เก้า
พี่ดูดิฝนฝนตกจริงไหมล่ะ
เก้า
หกสี่เจ็ดเก้า
ใช่ค่ะ
สภาร้อนไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ร้อน
บังแดดให้นะ
ครับ
เดี๋ยวดำ ผมดำได้แต่คุณดำไม่ได้นะ
นี่ ลูกพี่ผมก็ดำไม่ได้
ลูกพี่เร็วดิเขาร้อน มึงไปขับรถกูหน่อยดิ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโทษครับโทษครับโทษครับเมาเมาเมาหลอนเมาหลอน
ใจเย็นนะ
ปะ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 
เออ เฮียตายไปเลยสัส
อย่ารู้ว่ามึงทักสภาซะแล้วไอ้เหี้ย
เปิดกับสภาซะละ
ไป ถือทั้งคู่ อ้า
เดี๋ยวสัตว์เอา
ประตูหลุดไปเลยไอ้เหี้ย
แล้วจะ จะลงทำไมนะ
เฮ้ยกูกดขึ้นแล้ว เฮ้ยถือลมไว้ถือลมไว้
อืม